นีลูกค้าจัดให้นะรถนะคะมาแบบเป็นใยแดงแบบนี้เลยลูกค้าคันนี้นะคะออกใบแดงนาหกแสนกว่าบาทนะคะมหาวัยวันนี้ลูกค้าได้เอ1 5 d ีนาะคะคันนี้เปิดสล้รูปได้ด้วยนะคะรถปี2 2จดยีไปขับไมเพียงแก้9,000พันเท่านั้นลูกค้าเปิดราะคาขายนะลูกค้าเบาๆเลย379,000เดพันบาทคันนี้งวดตลอดสัญญาพี่เอาไปขับส,สวยๆเียนแค่6 3 0 0าร้อบาทเองจ้าพิจามาดูตัวรถกันเลยที่คันนี้ พิ่งออกมาใหม่ๆเลยรถปี2ส2 4มีกล้องหน้าให้นะคะโลโก้ MG ชัดเจนแบบนี้ลูกค้าตาไฟชบเฉียบชอบเฉียวไฟเดรีย์ยยนะคะ,ะเกิร์ดลูกค้าจ๋าแม็กเดิมโรงงานนะคะเอาไปใช้งานได้ยาวๆก,กระจกข้างโครกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะมีกล้องให้รอบเลยลูกค้าคันนี้เปิดมาด้านในคะ่ะเรียบหรูหรูสปอร์ตมากลูกค้าเหมือนได้รถแบบ แพงๆแบบเป็นทัวบอว่าเบ้นอะไรเงี้ยไ,ไดขับเลยระบบไฟฟ้านะพี่นะโปรโพสตาร์ตุนใจรีโมทหม่9000พันะไรมันตินะคะลูกค้าจ๋ามีฟังก์ชันนะคะก็คือสามารถพูดกับเขาได้ลูกค้าสั่งการด้วยเสียงได้นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงทัวเข้าทั่วออกแล้ก็มีหน้าจอเชื่อมต่อทัชสกรีนนะคะลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธ a p p l p c a r p l a ่นะคะสามารถปรับแอร์ปรับใดๆได้ตรงหน้าจอหมดเลยคันนี้เกียร์ออโต บาหนังรอบคันทำความสะอาดง่ายพี่จ๋าข้างบนนะคะสลนรูปนะจ๊ะรถส,สวยมากพี่เอ,อ้ยคันนี้นะคะเหมือนได้ใต่ได้ไปขับเลยนะคะด้านหลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลยมีแอร์หลังให้ด้วยนะพี่นะมาตรงด้านท้ายนะคะตาไฟสปอร์ตฉบเฉี่ยวลูกค้จาจ๋ามีเซ็นเตอร์ มีกล้องหลังไปอยิกับพี่เปิดปุ๊บเด่งปั๊บนะคะคันนี้ตามรอมอยู่ลูกค้ารถใหม่อ่ะเดี๋ยวไว้เปิดวันนี้รถให้ดูสวยมาก โอ้โหไม่ต้องดึงแล้วพี่แน่นแน่นอนรถนะคะไม,ม่มีย้อมแมวมาแน่นอนได้แบบนี้ไปขับนะคุ้มมากงวล6ขันสาตลอดสัญญาพี่เอาไปผ่อนเป็นแค่84งวดน,นะคะเดี๋ยวมาดูราคาต้องเพิ่งกับมีสาคันนี้นะนอสเก่าเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะคะแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้เลยว่าน้ำยังใงม่แผ่นกันความร้อนก็อยู่นะบมีสาสำหรับ เฉี่ยวมีสไตล์ทรงสปอร์ต